อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว <sighs> วันนี้ตื่นสายกว่าเมื่อวานหน่อยนึงเพราะว่านั่นแหละเราเลื่อนเวลาไปเป็นสิบโมงนะ แล้วก็เช้านี้เพิ่นทำไข่กับแซนด์วิชให้กินไข่กับขนมปังนี่ดีมากเลยน่ารักมากเลยตอนนี้เพิ่นเข้าไปทำธุระในห้องน้ำนู่นนี่นั่นนะส่วนกูก็ทำธุระเสร็จก่อนก็คือเลือกให้กูตื่นก่อนแล้วก็ตื่นมาทำธุระให้เสร็จแล้วเพิ่นก็ค่อยตื่นตามมาทำไข่นู่นนี่นั่นอุ๊ยน่ารักที่สุดเลย แล้วก็วันนี้ฉันแต่งตัวลุคปกติที่นายอาจจะเคยเห็นนั่นแหละก็คือเสื้อลายดอกนะชิวๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยเผื่อคือมันมีมันมันไอตรงที่กูนั่งมันหนาวเว้ยแต่จริงๆมันก็ย้ายได้นะมันเป็นเหมือนแบบที่นั่งที่แบบไม่ได้แบบฟิกว่าเป็นของใครอะไรเงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูหาจุดที่แบบแอร์มันไม่หนาวแต่ว่าถ้าสมมติว่าแอร์หนาวแล้วก็มีเสื้ออะไรเงี้ยนะประมาณนี้แล้วก็วันนี้ก็น่าจะมีแผนงานก็คือไปนั่งเรียนเหมือนเดิมเรียนในก่อนเพราะว่าตัวงานที่ทำเนี่ยยังไม่ออกเลยยังไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวแปดโมงครึ่งก็ต้องออกเลยเดี๋ยวก็ไปกินอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนกลางวันจะได้คุยกันป่ะถ้าไม่ได้คุยกันก็เหมือนเดิมครับเจอกันตอนเย็นอีกทีนึงนะไปไปทำงานกันเช้านี้ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปทานอะไรทานกันดีคิดถึงคิดถึงผมมี อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ
ตอนนี้กูกำลังเดินไปเข้าออฟฟิศแล้วไอ้เหี้ย วันนี้ เอ็ม อาร์ ที แม่งไวกว่าปกติว่ะไวแบบไวมากอะไวจนกูตกใจอะกูไม่รู้ คือเพลินก็บอกนะว่ามันสามารถไวได้แต่ว่า กูไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ก็คือแบบ จากปกติปกติมันจะประมาณชั่วโมงหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้คือแบบครึ่งชั่วโมงถึงกูก็แบบเฮ้ยได้ได้ไงวะแต่ว่ามันก็โอเคอยู่ <laughs> ดีมาไวเคว้งเลยทีนี้ คือตอนแรกอะกะว่าเออเวลามามาถึงก็แบบใกล้ๆเข้างานขึ้นไปเอากาแฟแล้วก็ลงมาทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งมาไวเกิน กูได้ชิวกาแฟแน่ๆเลย แต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้เราจะไม่พลาดกาแฟคือเมื่อวานแม่งพลาดกาแฟเว้ย คือกูไปตอนเที่ยงแล้วพี่เขาพักเบรก แล้วพอกูไปตอนบ่ายสามพี่เขาบอกว่าปิดแล้ว <laughs> แต่ว่ามันเป็นสวัสดิการนะกาแฟฟรีใช้ได้เดี๋ยวขอลองกินก่อนว่ากาแฟดีเปล่าถ้ากาแฟดีก็แจ๋วเลยแต่คิดว่าน่าจะคั่วเข้มตามสาย ก็ลองกินดูนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปเข้างานก่อนไปนะ มีพาเล่าเรื่องเลย ให้กูท้องเนี้ย เพื่อนต้องเข้าใจก่อนนะ <laughs> ว่าเพลินท้องได้เพลินเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เพิ่นกลัว
เพลินเพลินทำได้แต่แต่การที่เพลินให้ปาล์มท้องอ่ะมันทำไม่ได้เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วเขาเขาไม่สามารถพยายามเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ได้ในขณะที่กูดูคลิปคุณธนินกับคุณบิวลาพรเขาเขาแบบมาโฟ้เรื่องท้องกันแล้วเพลินก็แบบปาล์มท้องแทนได้ไหม กูก็แบบ คือแบบก็ตอบแบบดีๆแล้วนะแล้วเพลินก็อยากแบบเพลินปาล์มคิดว่าเพลินจะทำได้ไหมบอกบอกว่าแบบเพลินเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เข้าใจว่าเพลิน
มันมันน่ากลัว
เพลินเป็นพี่ รู้แต่ว่าก็อยากให้ความมั่นใจว่าเพลินเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่ปาล์มอะทำไม่ได้
แล้วเพิ่นกลัว กลัวไอ้ขั้นตอนอันนั้นน่ะ
คือปาล์มเคยผ่าตัดก็จริงเคยบล็อกหลังก็จริงใช่ป่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ปาล์มจะต้องเอาลูกมาไว้ในตัวกูแล้วแล้วกูจะท้องมันไม่ได้ หรือยังไง
กลัว
กลัวอ๋อเพลินแค่กลัวแต่ไม่ได้อยากให้ให้ปาล์มท้องเอาอยากอยู่ดี
ไม่ใช่เพิ่นกลัวเฉยๆเพิ่นกลัวไอ้ที่เขาเล่าอ่ะแบบ
<laughs>
ขั้นตอนนู้นนี้นั้นน่ะที่แบบเบ้ากหลัง
อ่า
ผ่าท้องอะไรอย่างนั้นน่ะเพิ่นกลัว
อ้าวแล้วแล้วแล้วก็คือเราฝั่งเขาเรากลัวแล้วคือยังไง
คือท้องได้แต่เพิ่นกลัวตอนเอาออกอ่ะ
ก็คือให้ปาล์มคลอดแทนปาล์มคลอดไม่ได้ก็เพลินท้องไปแล้ว สมมติว่าเพลินท้องเพลินท้องไปแล้วแล้วมันจะมาอยู่กับปาล์มได้ไง
ใครที่มีประสบการณ์การคลอดอะไรอย่างเงี้ยทั้งธรรมชาติทั้งผ่าทั้งอะไรช่วย ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อย
ก็แม่เพลินไงเพลินก็ถามแม่เพลินพรุ่งนี้เพลินก็เจอแม่
อืมแม่ก็กลัวแม่ก็เล่าน่ากลัวทุกคนก็เล่าน่ากลัวไปหมดเพื่อนดูช่องไหนใน
<laughs>
YouTube ที่เขาท้องก็มันน่ากลัว
ก็เลยเราก็เลยจะไม่ท้องกันแล้วหลังจากนี้
กลัวแต่เพื่อนอยากมีลูกแต่เพื่อนกลัวเพื่อนไม่อยากคลอดอ่ะ
เหรอแต่ว่าอยากท้องแล้วจะเก็บไว้ในท้องอยู่อย่างนั้น <laughs> ไปเรื่อยๆเหรอ ไอ้บ้าไม่ใช่ชาวไซย่านะท้องร้อยเดือน
รออีกเสร็จแล้วก็ก็รอชั่วโมงครับ แล้วมันก็เปิดเพิ่มอีกหน่อย อ่ะแต่ว่า
กลับมาถึงห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะกินข้าวกับเพลินเรียบร้อยแล้วด้วยเย็นนี้กินเป็นอะไรวะผัดพริกเกลือเต้าหู้มั้งเออจริงๆผัดพริกเกลือมันควรจะเค็มเผ็ดใช่ป่ะแต่ร้านนี้แม่งหวานเฉยเลย <laughs> ซึ่งพอไปกินกะเพราอีกอันหนึ่งแม่งก็หวาน <laughs> กูก็เลยแบบเอ๊ะมันแปลกๆนะร้านนี้เขาทำติดหวานเหรอแต่ว่านั่นแหละครับอิ่มเอมนะกินข้าวแล้วก็ดูนะคุณบิววราพรนะคลอดน้องเบนนี่ยอดเยี่ยมเลยแล้วเพลินก็น่ากลัวน่ากลัวโน่นนี่นั่นก็ประมาณนี้แล้วฉันก็ไปอาบน้ำแล้วก็มาเคลียร์งานนิดหน่อยแล้วก็เช็คไอตัวเรื่องร้านแผ่นนะนะเออมันมีแบบบางอย่างที่ต้องคุยงานกันกับไอทิวซึ่ง
ก็พิมพ์คุยกันดีนะ วางแบบกลยุทธ์กลยุทธ์อะไรกันต่ออีกนิดสักนิดสักหน่อยนะ ก็ว่ากันไป แต่ว่ายังไม่ได้จริงขั้นจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ ตอนนี้ก็คร่าวๆไปก็ทำตามแผนนะ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ Plastic Boy นี่ใครผ่านมาดูก็ฝากเลยฝากเลยกดติดตามกันเลย Plastic Boy ใครมีแผ่นที่แบบเอออยากได้บอกได้นะ บอกผ่าน ดี เอ็ม กูหรือว่าแบบ ดี เอ็ม ทางร้าน จริงๆแนะนำให้ ดี เอ็ม ทางร้านไปดีกว่า เพราะว่าจะตอบเร็วกว่า ซึ่งคนตอบก็ไม่ใช่ ไม่ไม่กูก็ไอทิวนี่แหละ อยู่แค่สองคนเนี่ย ก็ประมาณนี้นะ ช่วยๆกัน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าพวกนายที่เป็นแฟนคลับนะ ฉัน ฉันอยากเลย ฉันอยาก อยากจะไปส่งด้วยตัวเอง อยากจะแบบ เจอ เจอตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนั้น ถ้าใครสนใจแผ่นก็เข้าไปดูกันได้ แต่ว่าถ้าไม่สนใจก็เข้าไปดูลองอ่าน fun fact อะไรเงี้ยที่ไอทิวเป็นคนเขียนนี่ fun fact นี่ให้เครดิตเลยนะทิวเขียน เขาหาข้อมูลมาเขียนตั้งใจจริงจังนะ เออ ข้างล่างโพสต์มันอาจจะดูยาวๆหน่อยนะ ลองลงไปดูใต้ๆโพสต์สุดๆ แต่ละอันนี่คือแบบเขาตั้งใจตั้งใจ รูปรูปผมเองผมผมเป็นคนถ่ายเองนี่สวยปะสวยปะ <laughs> ชมกันหน่อยชมกันหน่อย ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชม เออ ขอบคุณกำลังใจสำหรับการเข้าออฟฟิศวันแรกมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะ มาขอบคุณย้อนหลังกันนะที่นี้ จริงๆ จะเรียกว่าย้อนหลังไม่ได้ คือกูอะอยู่ในปัจจุบันที่ได้อ่านคอมเมนต์ที่พวกมึงมาเมนต์กันในคลิปใช่ไหม แต่ว่ากว่าพวกมึงจะได้ดูคลิปนี้มันก็คือการย้อนหลังแล้ว เพราะฉะนั้น <coughs> จะเรียกว่าปัจจุบัน กูดูเห็นปัจจุบันแต่มันเป็นอดีตของพวก โอ้ย ช่างมันเถอะนะ <laughs> พูดไป ไอ้เหี้ยประเด็นนี้แม่งสุดๆเลยกับการทำ vlog การทำ vlog มา จะสี่สามสี่ปีเนี่ย ประเด็นนี้ก็ยังสุดๆ คือยังมีเพื่อนกูหลายคนที่เข้าใจสมมติว่าวันนี้มึงเห็นคลิปกูไปเที่ยวเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เพื่อนกูหลายคนก็ยังคิดว่า อ๋อ นี่กูอยู่จังหวัดโน้นเนาะ ไม่ใช่ กูกลับมาแล้วมึง มันเป็นคลิปของเมื่อวานอะไรเงี้ย เออ นะ คือเพื่อนกูรวมถึงกูด้วยกูยัง เอ๊ะ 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 นี่เราอยู่ที่นี่เหรอ เปล่านะ เราอยู่ที่ <laughs> กูยังสับสนเองเลย เอ้า ยังไงเดี๋ยววันนี้ลาจากกันไปเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปตัดคลิปแล้ว ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆ <sighs> เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ